สื่อเกาหลีมองครับว่าโควต้าต่างชาติและโควต้าเอเชียของทีมฮุนไดนะครับคือกุญแจสู่ความสำเร็จในการคว้าแชมป์ของทีมฮุนไดได้ ซึ่งวันนี้โอเกอร์นะครับมีเนื้อหาใจความของสื่อเกาหลีมาฝากเพื่อนๆนะครับรวมถึงครับเพื่อนๆ ยู ยี่สิบ นะครับประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรอบคัดเลือกในรอบที่สองนะครับจะมีใครติดมาบ้างวันนี้โอเกอร์จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของรายชื่อให้นะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขัน V ครับของญี่ปุ่นนะครับการแข่งขันระดับสโมสรเนี่ยยังไม่จบนะครับเพื่อนๆยังมี V ครับของญี่ปุ่นด้วยนะครับที่จะแข่งขันกันในวันที่หกและวันที่เจ็ดนะครับหนูแนนของเราจะแข่งขันกันเวลากี่โมงวันนี้เกอร์มีมาฝากเพื่อนๆเช่นเดียวกันครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไปเริ่มที่เรื่องแรกครับนั่นก็คือควันหลงของการได้แชมป์นะครับของทีมฮุนไดเฮลสเตทนะครับที่ก็ได้แชมป์นะครับสามารถเอาชนะทางด้านของฮึงกุกไปได้สามต่อศูนย์แมตช์นะครับคว้า Perfect Championship นะครับแล้วก็เป็นการคว้าแชมป์เนี่ยสองถ้วยเลยนะไม่ว่าจะเป็นในรอบนะครับเก็บคะแนนแล้วก็เป็นในรอบตัดเชือกก็สามารถคว้าแชมป์มาได้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งสื่อเกาหลีครับพวกเขาก็ได้มีการวิเคราะห์นะครับว่าเหตุใดนะครับทีมฮุนไดจึงได้แชมป์นะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็สรุปได้หลักใหญ่ใจความนะครับนั่นก็คือในเรื่องของโควต้าต่างชาติแล้วก็โควต้าเอเชียครับซึ่งพวกเขาพาดหัวข้อประมาณว่าทีมฮุนไดนะครับต้องฝ่าฟันแล้วก็ยากลำบากมากๆกับการที่จะได้แชมป์นะครับแต่พวกเขาเนี่ยก็มีคุณภาพแล้วก็ทีมเนี่ยดูลงตัวมากๆถึงสามารถคว้าแชมป์มาได้นะครับโดยเนื้อหาใจความนะครับในกระทู้นี้ในหัวข้อนี้นะครับก็พูดประมาณว่าทีมฮุนไดเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเลยนะครับกับการคว้าแชมป์ในครั้งนี้นะครับแต่ว่าทีมฮุนไดเนี่ยมีทีมที่ลงตัวมีวิธีการเล่นที่ลงตัวนะครับโดยพวกเขามองไปถึงโควต้าผู้เล่นต่างชาติแล้วก็โควต้าเอเชียครับโดยโควต้าผู้เล่นต่างชาติเนี่ยก็คือโมม่านะครับซึ่งเขามองว่าโมม่าเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตีที่ทรงพลังจังหวะบอลแก้ไขนะครับโมม่าทำได้ดีมากๆและสุดท้ายก็คว้ารางวัล เอ็ม วี พี ไปได้นะครับซึ่งโมม่าอันเนี้ยตอบโจทย์มากๆครับในการที่ฮุนไดเนี่ยมีโมม่าแล้วก็พาคว้าแชมป์มาได้นะครับแล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของน้องสองวิภาวีด้วยครับเขาบอกว่าการที่ฮุนไดนะครับมีน้องสองวิภาวีเนี่ยถือเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆของทีมฮุนไดนะครับเพราะว่าวิภาวีสีทองครับสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วนะครับในตอนแรกเนี่ยเขาลงมาแทนทางด้านของจียุนแล้วก็โกเยริมนะครับและน้องสองเนี่ยก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดีเขาบอกว่าน้องสองเนี่ยครับมีเซนส์ในการป้องกันที่ดีมากๆและมีวิธีการเล่นที่น่าประทับใจสุดๆคือมั่นคงในการเล่นนะครับเขาบอกว่ามีเกมรับที่มั่นคงแล้วก็มีเกมรับที่ดีนะครับทำผลงานได้ดีมากๆทำให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยรักแล้วก็โค้ชนะครับให้ความไว้วางใจโดยพวกเขาก็พูดประมาณว่าครับว่ามันไม่เกินจริงเลยนะครับว่าโควต้าต่างชาติและโควต้าเอเชียเนี่ยสามารถช่วยทำให้ฮุนไดเนี่ยคว้าแชมป์ไปได้นะเพราะว่าพูดกันตรงๆแล้วเรื่องการคว้าแชมป์โคโววีลีกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเขามองว่าปัจจัยหลักๆปัจจัยสำคัญเนี่ยก็คือการที่พวกเขามีโควต้าต่างชาติแล้วก็โควต้าเอเชียที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับซึ่งทางสื่อเกาหลีครับเขาได้มีการพูดถึงในเรื่องของการโจมตีที่หลากหลายด้วยนะครับเขามองว่าทีมฮุนไดนะครับมีการโจมตีที่หลากหลายแล้วก็การโจมตีของโมมาเนี่ยก็รุนแรงแถมยังมีไฮโยจินช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของบอลเร็วด้วยเกมรับก็ยอดเยี่ยมนะครับนี่จึงเป็นจุดสำคัญนะครับที่ทีมฮุนไดเฮลสเตทเนี่ยสามารถคว้าแชมป์มาได้นะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นนะครับหัวข้อที่สื่อเกาหลีเขามองถึงการได้แชมป์ของทีมฮุนไดนะครับซึ่งโอ๊คก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับผมมองว่าฮุนไดเนี่ยโควต้าต่างชาติแล้วก็โควต้าเอเชียนะครับสามารถเล่นเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับลงตัวมากๆส่วนในเรื่องของตัวคนอื่นๆนะครับที่เป็นตัวเกาหลีใต้เนี่ยก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับมีความหลากหลายนะครับการได้แชมป์ครั้งนี้อย่างที่บอกไปครับไม่มีดวงไม่มีฟลุกฝีมือล้วนๆครับเพื่อนๆทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของ วี คัพของญี่ปุ่นกันสักนิดนึงครับก็วันที่หกกับวันที่เจ็ดนะครับก็จะมีการแข่งขันกันนะครับทีมที่มีนักกีฬาไทยนะครับได้ลงเล่นนั่นก็คือทีมฮิตาชิของหนูแนนนั่นเองนะครับโดยนะครับหนูแนนจะลงแข่งกับทีมโอกายาม่าซีเกาเนี่ยตามเวลาของญี่ปุ่นนะครับบ่ายสามโมงห้าสิบห้าแต่ถ้าเป็นเวลาไทยครับเราต้องลดลงมานะครับสองชั่วโมงนั่นก็คือบ่ายโมงห้าสิบห้านะครับฮิตาชิของหนูแนนจะเจอกับโอกายาม่าซีเกานะครับซึ่งอกมองว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ฮิตาชิของแนนจะเข้าชิงนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับจะเป็นทางด้านของ เจ ที มาเวลัสนะครับจะเจอกับเดนโซครับเพื่อนๆซึ่งใครชนะในสองคู่นี้ใครชนะก็จะเข้าไปชิงกันนะครับก็จะแข่งขันกันวันที่เจ็ดเนาะในรอบชิงชนะเลิศนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าทีมฮิตาชิเนี่ยจะสามารถเข้าชิงได้หรือไม่นะครับก็มีตัวแทนที่มีนักกีฬาไทยเนาะแต่โอ๊คเชื่อว่าในมุมของโอ๊คนะโอ๊คว่าเข้าได้นะครับเพราะเจอกับโอยาม่าซีเกาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หนักสักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไรเนาะย้ำอีกครั้งครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเชียร์แนนนะครับวันที่หกนะครับบ่ายโมงห้าสิบห้านะครับส่วนวันที่เจ็ดเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าแนนจะเข้าชิงในวันที่เจ็ดได้หรือไม่นะครับทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของการประกาศรายชื่อนะครับนักกีฬา ยู ยี่สิบ นะครับที่ผ่านเข้ารอบสองนะผู้หญิงนะเก็บตัวกันวันที่เจ็ดเมษายนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ารายการ ยู ยี่สิบ นะครับก็มีการเก็บตัวเพื่อที่จะไปแข่งขันนะครับรายการ ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชียครับเพื่อนๆซึ่งทีมชาติไทยของเราเนี่ยอยู่ร่วมสายกับอิหร่านแล้วก็เวียดนามนะครับจะแข่งขันกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแหมชุดนี้นะครับพลาดไม่ได้ครับเพราะว่าเจอกับทางเวียดนามด้วยพวกเขาก็ไม่ยอมเราก็ไม่ยอมเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ยู ยี่สิบ ของเราในชุดนี้ก็คือ ยู สิบเก้า ในปีที่แล้วครับเพื่อนๆที่ไปจบอันดับที่หกในการชิงแชมป์โลกกันแหละครับซึ่งต้องบอกเลยว่าแหม เจอชุดเก่งของเราซะด้วยนะครับสำหรับเวียดนามเนาะทีนี้เราไปดูนิดนึงครับรายชื่อ ยู ยี่สิบ นะครับที่ติดเข้ามาเป็น ยี่สิบ คนสุดท้ายเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับเราไปดูที่ตำแหน่งเซตเตอร์กันก่อนเลยนะครับคนแรกครับเป็นรัชดาชะอ้อนโฉมนะครับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาชรันทรตรงทินะครับโรงเรียนเทพมงคลลังสีกนกพรแสงทองนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานะครับบอลสั้นครับเป็นพุทธิมนต์งามนวลโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองทิพสุดาบัวหลายโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาภัทรวดีคำนวณโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาชนาการศรีรามโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีวรรณภาพรสวัสดิ์โรงเรียนสตรีสิริเกตทีนี้ตำแหน่งหัวเสาครับเป็นนิลารัตน์ศรีกุตาโรงเรียนเทศบาลสองวัดสว่างคงคาวริศราศรีทาเลิศโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาจิราวดีสายแสงโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีนุชนาถหอมพิทักษ์โรงเรียนสุรนารีวิทยา กาญจนาศรีใสแก้วโรงเรียนสุรนารีวิทยาธัญพรศรีโซ่วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยานครินทร์พรบุตรดาวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการอยุธยาบีหลังครับเป็นวรัตยากลางโสภาโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาปพัชยาพลธรรมโรงเรียนสุรนารีวิทยาขวัญนภัสนวลวันโรงเรียนสุรนารีวิทยาตัวรับอิสระครับกัญญรัตน์คำวงครับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยานิชากรวันศุกร์โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาสและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำเสนอให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ